คุณผู้ฟังคะ เคยคิดเล่น ๆ ไหมคะ ว่าถ้ามีกฎหมายออกมาบอกว่า ห้ามตาย จะเป็นยังไงคะ ฟังดูเหมือนมุกตลกใช่ไหมคะ <laughs>
<laughs> ฟังแล้วเหมือนการบ้านที่ครูสั่งแล้วไม่มีวันทำได้จริงเลยครับ แต่บอกเลยนะครับว่ามีเมืองบนโลกนี้ที่เขาห้ามตายจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เมืองนี้ชื่อว่า Longyearbyen อยู่บนหมู่เกาะสบาลบาร์ดของนอร์เวย์ค่ะ เป็นเมืองที่อยู่เหนือสุดๆ แถบอาร์กติกเลยนะคะ
อ๋อ เมืองเหมืองถ่านหินเก่า ที่ตอนนี้กลายเป็นเมืองวิจัยกับท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แล้วทำไมถึงไปห้ามคนตายล่ะครับ จะไปจับใครเข้าคุกเหรอถ้าดันเสียชีวิต
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ความจริงไม่ได้มีกฎหมายลงโทษผู้ตายหรอกนะคะ <laughs> แต่เป็นข้อห้ามฝังศพในพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่ปี 1950 เป็นต้นมา ทางการก็หยุดการฝังศพที่สุสานของเมืองแล้ว
อ้าว แล้วทำไมถึงต้องห้ามฝังศพครับ ที่อื่นก็ฝังกันได้ปกติ
ปัญหาหลักเลยคือ permafrost หรือดินเยือกแข็งถาวรนั่นแหละค่ะ พื้นดินที่นี่แข็งเป็นน้ำแข็งตลอดทั้งปีทำให้ศพที่ถูกฝังไว้ไม่ย่อยสลาย แต่ถูกเก็บรักษาเหมือนถูก freeze ไว้ตลอดกาลค่ะ